สวัสดีครับ เจอกับซองสายไปเลยครับมื่อนี้มาเก็บเห็ดเถาะครับ เห็ดเพาะครับ
เจ้ามาเทียโดดมันได้อยู่บ่นี่บ่แม่นเขาเจ้าได้อยู่บ่จะมาเทียโพดเทียผ้าแท้ นี่แหม่จะมามุนแท้
ที่ได้อีหยังแบบที่นี่
จักแล้ว
เนี่ยมันจะห้อยเคลียร์เต็มเลย
เห็นจักดอกแล้วก็แน่เนาะสู
เคลียร์หาอีหยังก็เคลียร์ค่ะเคลียร์นี่
เทียหาเห็ดนี่ล่ะ แต่ว่ามันบ่มีดอก
เคลียร์เกิน
เทียอุบาทอุบายเนาะมึงแน่
นี่ห้อยเคลียร์ครับวันไกลเคลียร์
ได้หรือบ่ได้เนาะนี่เนาะสินะเออ นี่โอ้ยบ่แม่นไหนผา
ไป ไป
ไหนมัน
ไม่ฟงบ่
ว่าแม่นเห็ดพอแม่นไหนไหม
ขับมาเบิงผู้มากก่อนครับ เนี่ยตู่พุ่ม บ่าวพุ่มคำขอใหญ่ครับมาเบิงมาเบิง ใครเบิงกันนะ โอ้ยไปยังสิบ่ได้ ใครเบิงกันนะเฮ็ด ไปพวกเตรียมถุงไผ่หรอบ่
บ่ได้หน่อยนึงเลย
โอ้มันแม่นหน่อยแล้วรุ่นนี่ มันขาวบ่
บ่เคลียร์
โอ้มันเป็นตะข้านเด้อ เฮียมั่วเลยบ่อยู่
ไปเคลียร์หมองหมองมุนอีกแล้ว ที่นั่นคือเกาคนอีกแล้ว
บ่
ทางเถอะทางเถอะ
มันก็ดอกไงเถอะวะ
ทางเที่ยงเที่ยงกระแตกแหเที่ยงกระเฮ็ดแปน
หาเลาะมันกันเพี้ยนได้จักดอกเนาะ เจอแล้วดอกหนึ่ง นี่
เศร้าอยู่เหรอเศร้า ม้วนหง
นี่ครับ เห็นแล้วดอกหนึ่ง ได้แล้วดอกหนึ่ง ไงอยู่ โอ้สองดอก เจอครับสองดอก สองดอก มันมันครับ นี่ครับมันแตกแล้วหนึ่งโอ้ยเห็นเยอะแล้วเยอะเยอะแล้ว นี่ครับ แตกๆนี่เห็นมั้ยเนี่ย
แสงแดดเขาเห็นหุ่งเลย
แตกๆนี่ น่าจะโอ้แมนอีดี นี่ พอแล้วพอแล้วพอเยอะแล้ว
ข้อมูลแล้วมันบ่
อืม
มันไม่ควัดไปไงใส่
พอแล้วแตกๆสาม
ไปหาจังได้มันบ่เห็นเนาะ
มันมัน เจอสามเลย ได้ห้าดอกแล้ว
อุ้ย
นะครับ
มันอยู่จังได
นะครับ
ใจ
พออีกแล้วนี่
แม่นอยู่บ่เนาะมันต้นไม้เอ๊ะแม่นอยู่สองดอก
แม่น เชียนี่ต่ำ
เอ๊ะ
ๆนี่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 
ว้ายมาเด้อเพิ่นเลย เจ้าไป
เคลียร์ไปน้ำมัน
ไปส้มกันนะ ไปส้มน้องน้ำไฟไทยซ้ำกันนะ
โอ้ยใช่แล้ว
ที่หาดอกครับ
เฮ้ยได้สี่หาดอก
อยู่ในหน้าพี่ต้น
เดินออกมาเดินเดินออกไปเรื่อยๆวัดไปเฮ็ดมีมูล
มัน
สอบมันได้
นี่อุ้ย คุณรู้อุ้ยสี่สี่ สี่ดอก
นี่คืออยู่ต่ำหมด
อยู่เคียมให้หน้าเข้าเจ้าอยู่ให้หน้าเลยล่ะ
ตีน
ได้สี่ดอก
มันหมานครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่
ไป
แตกแล้ว บ่เห็นบ่ได้ระวัง อิหยังนี่
จัด
อ่ะ
ยามยาม
เปื้อแล้ว
ไปเรื่อยๆครับได้ หลายดอกแล้ว หมันดีอยู่มัน ปล่อยอีกแล้วท่าน
ก็มาถอดหมูเปล่าค่ะ แต่ละคือเบิดล่ะ
วันเลิกมัน
หอมอยู่เลิกเนาะ <laughs> หอมอยู่เลิกไหม
นี่ดินี่ดิ อ๋อ เจอแล้วครับ
ก็ถามมวนนะ
นั่น
อ๋อคือบอกเลย
โอ้ยอัน นี่หน่อยมัน
กำลังเป็นน้อยหน่อยกำลังเป็นยุงนะ
อืม
มันตอนนี้มันออกมันออกมันกลนเลย
เห็นอยู่
พี่เก้าเจ้า
ขวดมั่วอยู่พี่ ขวดลายอยู่เนี่ย เอารดรด หาหกดอกครับ เก็บสต็อกกันไว้
ได้อยู่บ่คนผู้ขวด นี่
เอาเอา
เอ๊
เอา
นี่ดอก
ปล่อยแล้วดอกนึง เห็นบ่นี่ คือเวอร์แหงก็ด้อยเอา
อืม
ขวดออกด้วย
อืม
นี่ลายแล้ว ได้ลาบอยู่ดอก บรรยากาศโคกง่ายเติบอยู่
แต่มันฝนตกมันก็เห็ดขาวเด้อบัด
อีกแล้วครับ สองดอก น่าจะสองดอก นี่ ใช่ล่ะ นี่ เพื่อเวอร์อยู่นี่ กับอันนี้ นี่ มันหมานสองดอก ตามเลยครับบักไงเลย นี่ก็มุงยากอะเยอะแยะเลย ชมบรรยากาศไทยเนาะเก็บเห็ดเผาะครับ <coughs> หาไปเรื่อยๆครับ คนก็มีอยู่ ตามปลาไหล ปลูกใหญ่เติบอยู่มาสักสามไร่สี่ไร่ หาไร่ ที่ออกก็รอบ มีเลือด เห็ดมันแตก ก็เปาะ มึงห้อยมัน ให้คนเคลียร์ครับ เต็มเลย ได้หลายอยู่ ตารางนี้ครับ แกงแบบตึงๆครับ ไอ้ยี่ก็
คนเก็บหลายโพด
สี่ขีด สี่ขีดเดี๋ยวเฮ็ดเมนูเขาอยู่บ้านเนาะ แซ่บๆครับแกงใหม่ๆเลย
เดี๋ยวมันอ่อน
ล่างออกแล้วครับอ่อนบัวรัวเลย
อ่อน
เบิดแล้วบ่
เบิดตัวให้
ซ้ำนี่บ่
บุญหัวเป็นหยังหลายๆจำนะ
แป๊บเดียวครับ ฟุก ใส่น้ำหลายแต่ว่า
ยัง
กับแซ่บ
ไม่พงนี่
แกงก็ไม่ครับโอ้แกงกัน หอย สองเมนูครับ อืม
ไม่ได้ไม่พง บ่แน่เขาไปเก็บเห็ดเขาได้เห็ดพอ
สองไม่พอครับ
หลาย สามโล
เห็ดน้ำหมากครับสามดอก แซ่บๆครับมัน ครับใส่เบิดแล้ว อืม ใหม่เลยครับ ซีมมันกันสุกไป อืม หอมๆเลย โอ้ สุดๆครับ พามีก่อยงัวพร้อม ก็มาหอยครับ มากินโยหลังบ้านครับ เกี่ยมต้นหมกเมาเนาะ บรรยากาศหลังบ้านเนาะ อ่ะลุยเลยครับหิวข้าวแล้วมันกินข้าวเช้าอยู่ ครับสวัสดีครับมากินของกันครับมื้อนี้แต่เห็ดเผาะมานี่ครับ ใหม่ๆเลย นี่เห็ดเผาะครับเห็ดเผาะฝ่ายกับเห็ดเผาะหนัง นี่เห็ดเผาะฝ่าย ผมมีก้อยงัว ครับออมหอยครับผักเขาก็มีครับ ใบบักตูมไม่ไหม้เลย มื่อนี้กินในปลาจักหน่อยครับ อ่ะลุยกันเลยครับ แซ่บๆเนาะทิปเข่าทิปยังไง ไปกินขางกัน โอ้ สุดยอดมื่อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศครับมาซิมก้อยแล้วกันเนาะไม่ได้กินดนละ ย้อนบักตูมเก็บไม่ไหม ลูกโดดเลย โอ้แห้งวันกันเลย ทำมันเอียบเลย อืม ผมลำ อืม ได้ไปสู่ของใหม่นะครับ หาใหม่ๆสุดเนี่ย แซ่บ อ่ะก้อยงัวก็ได้การเนี่ย ผมลำ คำโอโอ อืม อืม หน่อยข้างบนล่ะ ชิมออมหอยกัน ตัวใหญ่บ่ อืม แนวได้การมึง แซ่บแซ่บ ได้การได้การ อืม ผมลำ กินเม็ดเลี่ยนกันเนาะหามาอย่างยาก ก็สิได้แต่ละดอก อืม คัก ตำบักพริก ยอดบวบลงใบมะขามลงครับปลาแดกน้ำปลาแล้วรส แกงเลยมันบ้าน อืมเหงื่อแตกอยากบอกเลยว่าหาใหม่ๆนี่ ที่เด็ดเลย มาตรฐาน แซ่บ อืม ครับ โอ้ อืมหอยสดสวยไง สัตว์ก่อยเอิ้น อืมทำโอะโอะ ครับครับ อืม สุดยอด ไปก่อยกัน ก่อยก็คัก อืม ครับออมหอยกันเลยมีตูนด้วน อืม มันมีหมากแก่จักหมาก อ่อนๆเลย แม่ว่าเลยมากินน้ำครับ ไปแล้ว กินนั้นคุ้มครับ อื ตัวฝ่ายบ้าน ยอด อืม โอ้อิ่มจ้ะ ครับยอดครับ เมนูแกงเห็ดเนี่ยที่หนึ่งเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับส่องสายเปย์เล่เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ